สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถอีกหนึ่งคันนะครับ isuzu TFR นะครับ ตอนครึ่งนะครับ ตัวรถเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับ ตัวรถสภาพสวยมาก สีเดิมบางโรงงานเงาเงาฉ่ำฉ่ำสวยสวยกันเลยนะครับ สภาพสวยมากเครื่องยนต์เดิมเดิมแห้งๆนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไร น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายเกียร์ไม่มีหลุดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สภาพภายในเดิมมากนะครับ หนังเดิมโรงงานยังอยู่นะครับ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ เลขเพจสติกเกอร์เดิมเดิมโรงงานข้างประตูอยู่ครบหมดนะครับ รถสมบูรณ์มากเจ้าของรักษามาดีมากนะครับ ภายในก็สะอาดนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ ในราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทขายสดนะครับ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือใต้คลิปด้านล่างนะครับ ท่านใดที่กำลังกำลังมองหารถไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ คันนี้เหมาะมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ